แพท พาวเวอร์แพท นะครับผม ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับกับสถานการณ์ของโรคติดต่อนะครับโควิด -19 นะฮะที่พวกเราทุกๆคนนะครับบนโลกนี้ได้เจอกันอยู่ นะครับก็อย่างที่รู้กันฮะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันนะครับ ร่วมกันฝ่าฟันนะครับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ แล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลังพบเจอเรื่องราวต่างๆที่แน่นอนฮะคนไทยเราไม่อยากจะพบเจอ นะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดนะครับเหตุการณ์นี้นะครับแต่ในเมื่อเกิดแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ต้อง แก้ปัญหานะครับแล้วก็ต้องมีสตินะครับเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมากนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอดทนนะครับแล้วก็มีกำลังใจนะครับในการต่อสู้ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจหนึ่งนะครับให้กับทุกคนด้วยนะครับที่กำลัง พบเจอเรื่องร้ายๆอยู่ขณะนี้นะครับรวมถึงอยากจะขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านด้วยนะครับทราบว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยอย่างมากนะครับสถานการณ์ปัจจุบันก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยนะครับงานก็หนักนะครับแล้วก็เหนื่อยเป็น ทวีคูณเป็นหลายเท่าเลยฮะซึ่งผมก็เข้าใจนะครับแล้วก็อยากจะขอขอบคุณแล้วก็ชื่นชมในความเสียสละของทุกท่านด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับอดทน นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับ สวัสดีครับ